ขั้นแรกโยน บนคอนโด อืม โยน
มึงกินยามาอย่างหวังนี้ยังแหลวมาลูก
ฟุบ กินแหละ
ฮะ กินไม่กินอ่ะ
กิน
กินอะไรยัง
แล้ว
เออ
ขวดตัง
น้ำก็กินแล้วมากมากกินก็
อืม ต่อไป โยน อืมโยนแบบ โคตรเทพโคตรเทพ อืมบนเขา แล้ว ฟู ว้าว อืม อืม อืมผมลองโยนแบบ อืม อืม เฮ้ยตังโป๊ครับตังโป๊ โอ้ ลงหมดเลยครับอืมโอ้โห โหดมากเลยครับอืม อืม โหดครับโหดมากครับผม
กินยาก็ไม่ได้กับรักไว้
อือหือ
กับก็
อือหือเทพเทพ อือหือ
ตองทุ่งบัญชียังได้แต่เจ้าบัญชีทุ่งบัญชี
อือหือโยนได้มันตกขวดครับผม เฮ้ยครับ เอ้ยไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ต้อง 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 แหม ตั้งครับ ตั้งแล้วตั้งแล้ว อืมต่อไปโยน แบบที่ฮอน อ่าน้ำเต็มขวดเต็ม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  เต็มเต็มเต็มอย่า อย่า ฟังอู้ ตั้งคันเทพสิเป็น ฮ่าฮ่า ขอลาไปก่อนนะครับ